ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่5มกราคม69ลาวพัฒนาออก883 845ครับเลขล่างก็ออก38เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาเลขมานำกันพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ วันจันทร์ที่5มกราคม2569ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูด4กับ5พี่น้องมานำกัน4 5นะครับ อันนี้อัน1 2 3นี่ก็มา3อยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่มี8ครับเลขมานำกันก็จับคู่ก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ครับ ครับคือสิบ่มานำกันนี่ที่เนาะพี่น้อง6 กับ 7ชุดวินพี่น้อง ครับ5 6 7 1 2 3นะครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้อง6 6 1 6 2 6 3นะครับ71 72 73นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง ครับ ครับ ตัวกันไก่ลักหาแล้วพี่น้อง 51 52นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ 7 มกราคม 2569 ลาวพัฒนาเซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูด 6 กับ 7 ครับชุดวิ่ง 5 6 7 1 2 3 นะพี่น้อง ครับ 61 62 63 71 72 73 กัน 51 52 นะพี่น้องเนาะ ก็เตรียมขออวยพรคอยเข่าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับคือสิบ่มานำกันอย่างที่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวเด็กก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โศกๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม